สวัสดียามมื้อแลงจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า หลายมื้อแล้วจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะมาเคลียร์สถานที่จ้าพี่น้อง มาเคลียร์สถานที่โซนนี้บางช่วงเฮ็ดผักงามๆหนอนเขาระบาดจ้าก็เลยหนีหนอนไปฟังพุ่นจ้าพี่น้อง <laughs> เพิ่งกลับมาได้จ้า มาจอบจอบเบิ่งว่าเออหนอนเขาหนีแล้วก็เลยกลับขึ้นมาเคลียร์สถานที่จ้าพี่น้องสิลงผักชุดใหม่ สิลงผักชีป้อมผักชีหอมป้อมเฮานี่ล่ะแล้วก็ผักชีลาวจ้าเพราะว่าพวกนี้หนอนเขาบ่กินจ้าพี่น้องสิลงพวกนี้ไว้สักก่อนจ้าสักระยะหนึ่งสักหุ่นหนึ่งสักก่อนจ้าพี่น้อง หญ้าที่เอาออกจากบริเวณหมู่นี้ก็สิเอามาไว้นี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ สิเอามาไว้ในแปลงนี้เพราะว่าแปลงนี้ขอบเขายังหลายอยู่จ้ารอบก่อนบ่ได้หมักปุ๋ยจ้า แปลงนี้บ่ได้หมักปุ๋ยไว้งวดรอบก่อนนี่รอบนี้ก็เลยสิหมักปุ๋ยหมักหญ้าไว้ก่อนจ้าพี่น้อง ก็คือรอให้หญ้าเหี่ยวจ้า มื้ออื่น อื่นมื้อฮื้อก็สิผสมดินแล้วก็สิเอาดินมาปลูกนาก็คือปลูกได้เลยจ้าปลูกได้เลย อาศัยหญ้าพวกนี้ล่ะต่อไปอาศัยหญ้าพวกนี้จ้า เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นเฮ็ดปุ๋ยหมักในตัวจ้าพี่น้องแต่ว่าแปลงพวกนี้ได้หมักแล้วจ้า ได้หมักหญ้าไว้แต่รอบก่อนจ้าพี่น้อง นี่แปลงพวกนี้เขาได้หมักหญ้าไว้แล้วจ้าแต่ว่าแปลงนี้บ่ได้หมักหญ้ารอบก่อนบ่ได้หมักหญ้า อ่า ขอบบ่อขอบไปแปลงเขาก็ยังสูงอยู่ก็เลยรอบนี้ก็เลยอาศัยหญ้าบริเวณนี้แหละจ้าเพราะว่ารอบก่อนมันบ่มีหญ้าจ้าหญ้าหมด บ่มีหญ้าเลยบ่ได้หมัก รอบนี้เลยเลยหมักหญ้าจ้าพี่น้อง ก็สิปลูก หอมชีกับผักหอมจ้าอันนี้ลงไว้ มาลงถิ่มไว้ก็สิได้กินอยู่จ้าสิได้กินอยู่ ก็สิได้มารื้อถั่วออกจ้านั่น รื้อถั่วออกยังได้มีหมากให้ได้เล็มกินอยู่จ้าแต่ว่าสิรื้อถิ่มแล้วล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นโดนคักแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิได้มาหว่านผักน้ำแปลงมื้อนี้อันนี้ ผักชีมาหว่านถิ่มๆไว้จ้ามาหว่านทิ้งไว้ คือสิลงผักชีกับผักหอมป้อมจ้าพี่น้องเพราะว่า หนอนเขาบ่กินสิลงช่วงสิลงผักพวกนี้ซะก่อนจ้า คือสิได้ไปขายใส่เดือนกุมภาก็สิ ก็สิ ราคาดีอยู่ดอกจ้า ก็สิพอได้อยู่จ้าพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่ทันได้เห็นคลิปก่อนๆเนาะจ้าเนาะ เที่ยเพิ่นอยากเอาเบิ่งไอเดียแปลงผักจ้าเบิ่งไปเป็นไอเดียเด้อจ้าเด้อ ก็เฮ็ดไปตามพื้นที่นั่นล่ะจ้า ที่แรกก็เฮ็ดตัวนี้ก่อนจ้าพี่น้องนี่ <laughs> เฮ็ดรูปหัวใจนี่ก่อน <laughs> ว่าสิเฮ็ดแปลงเดียว บัดนี้ไปหาเล็มอิฐมาเก็บอิฐมาได้ก็เลยมาเฮ็ดเฮ็ดไปตาม เฮ็ดไปตามพื้นที่จ้าบ่ได้ออกแบบอิหยังบ่ได้ไปคิดอิหยังมากมายกับการออกแบบดอกจ้า อันวางลงหม้องใดมันวางได้ก็วางไปจ้าพี่น้อง <laughs> วางไปตามตัวนี้มันเศษมาจั่งซี้ก็เฮ็ดไปตามจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ <laughs> มันก็เลยเป็นดูดีว่าเป็นความสวยงามเลยพี่น้อง ที่จริงแล้วก็เฮ็ดไปตามพื้นที่ ก็สิได้มาหว่านผักไว้จ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดซุ้มจ้าพี่น้องนี่เฮ็ดซุ้ม ทั้งเงินเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาเฮ็ดซุ้มแล้วพอดีมื้อนี้จ้า เฮ็ดสองมื้อจ้าพี่น้องเฮ็ดสองมื้อ ความยาวก็สิประมาณจักไอ้ สิบสองเมตรประมาณนี้ล่ะจ้า ตรงนี้แต่ก่อนก็เคยเป็นแปลงผักไฮโดจ้าพี่น้องเคยเป็นแปลงผักไฮโด วิธีการคือ คันเฮาสิเฮ็ดไอ้ปลูกผักไม้เลื่อย ก็ให้เฮ็ดซุ้มก่อนจ้าพี่น้องมันยังค่อยบ่เคียงจังค่อยบ่เกะกะจังบ่คือเป็นอุปสรรคในการทำงานเฮา เฮ็ดซุ้มซะก่อนจังสิปลูกจ้ามื้ออื่นจังสิลงมือปลูกเพราะว่าเฮ็ดซุ้มเพิ่งแล้วจ้ามื้อนี้ เฮ็ดแบบโค้งจ้าพี่น้องเฮ็ดแบบโค้งแต่ว่า สิบ่โค้งไม้ลง ถึงขี้ดินซั่วเดียวบางคนเพิ่นสิโค้งไม้ลงถึงขี้ดินซั่วเดียวจ้าเพราะว่าไม้เพิ่นยาวจ้าเพิ่นมีไม้ยาวแต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีไม้ยาวจ้าพี่น้อง ไม้เลี้ยงเขาบ่ลำยาวลำใหญ่เด้จ้าเขาลำสั้นๆ ก็เลยเฮ็ดไปตามตามเจ้าของมีไม้นี่ล่ะจ้า ก็บ่ได้เน้นความสวยงามจ้าพี่น้องเน้นเอาแบบว่าใช้งานได้จริงจ้าเฮ็ดไปตามตามที่เฮามีไม้จ้าพี่น้องเฮ็ดไปตามไม้ที่เฮามีคือบ่ซื้อบ่หา เฮ็ดตามมีตามเกิดจ้า แตงนี่ก็สิหว่าน ว่าสิเอาใส่แตงจ้าพี่น้อง ว่าสิใส่โหระพาเปลี่ยนใจ <laughs> สิใส่แตง ต่อกันจ้าซุ้มนี่มาต่อกันกับซุ้มถั่วตัวนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ถั่วตัวนี้ก็ได้เก็บหลายรอบแล้วล่ะจ้า เก็บหลายรอบแล้ว กินคุ้มแล้วจ้าคือสิเน้นปลูกบวบปลูกถั่วจ้าพี่น้องเพราะว่า หนึ่งเขาก็ทนแล้งสองเขาก็เก็บได้โดนจ้า ผักนี่สิไปเฮ็ดให้ดูจ้า ส่วนหลายสิไปเฮ็ดให้ดูต่อกันจากกับซุ้มถั่วนี่ล่ะจ้านี่ ออกมานี่ ออกมาป้องนี่มานี่ก็สิไปป้องนี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ อันนี้ว่าสิใส่บวบจ้าก็สิใส่บวบก็สิใส่ผสมผสานหลายๆอันหลายๆอย่างนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิใส่ปนเปเฮฮานั่นล่ะจ้า ใส่หลายๆแนว ให้คุ้มค่ากับเฮาเฮ็ดซุ้มยาก ก็บ่งามปานใดจ้าบ่ได้เน้นความสวยงามแต่ว่าเน้นแบบว่าใช้งานได้จริงเอาตามที่มีไม้จ้าไม้อยากอึดแล้วพี่น้องเฮ็ดซุ้มหลายแล้ว ไม้ก็อยาก ขอขอดรอดเล่มแล้วจ้าแต่ว่าก็พอได้เล่มมาเฮ็ดอยู่จ้า พอได้เล่มมาเฮ็ดอยู่ ขอดมาเล่มมาเฮ็ด แล้ว โซนนี้แล้วก็สิ ได้ไปเฮ็ดแปลงจ้าว่าสิได้เฮ็ดแปลงไว้รองรับหน้าฝนจ้าพี่น้องสิได้เฮ็ดแปลงยกแคร่ไว้รองรับหน้าฝนจัก บ่ได้หลายก็จักได้จักห้าหกแคร่ก็ยังดีจ้าพี่น้อง สิเฮ็ดแคร่แบบยกเคลื่อนที่ได้จ้าพี่น้อง สิได้เฮ็ดแปลงยกแคร่จักห้าหกโตจ้า เพื่อไว้ถ้ารองรับหน้าฝน ถ้าปลูกผักกวางตุ้งปลูกผักไอ้ นั่นไว้กินหน้าฝน แต่ว่าแปลงพวกนี้ก็สามารถปลูกผักหน้าฝนได้จ้านี่ เพราะว่าน้ำเขาบ่หงหงบ่ขังจ้า เพราะว่าดิน เอ่อ ดินในแปลงมันสูงกว่าดินพื้นดินที่เฮาย่าง ตรงเฮาย่างไปนั่นเขาต่ำกว่าน้ำเขาก็สิซึมสิไหลออกมา สามารถผ่านมาแล้วจ้านี่ เพิ่งเฮ็ดภายในปีนี้ล่ะ แต่ว่าหว่างช่วงไอ้ หว่างช่วงฝนเร่งๆเนาะจ้าเนาะหว่างช่วงฝนเร่งๆบ่แม่นปีนี้พี่พี่น้องมันกลายมาแล้วจ้า <laughs> ลืมคาวมันกลายมาแล้วตั้งแต่เดือนไอ้ กันยาตุลาพู้นจ้าเฮ็ด แต่ช่วงฝนเร่งๆพู้นจ้าพี่น้องลืมคาวมันคนละปีเนาะพี่น้องเนาะคนละปีจ้า ผ่านมาช่วงฝนหึมๆเร่งๆมาแล้วจ้าปลูกผักได้กินจ้าปลูกผักสามารถปลูกผักได้กิน คือปลูกผักหน้าฝนได้กินถ้าเราเฮ็ดแปลงนี้เป็นแบบเฮ็ดแปลงแบบนี้คือสามารถปลูกผักได้กินจ้าพี่น้องปลูกผักได้กิน เบิดปีจ้า หน้าฝนก็ได้กินจ้าพี่น้อง ถ้าว่าหนอนร้ายแมลงร้ายเราก็เอาผ้าเขียวจ้าใส่ผ้าเขียวเฮ็ดใส่ใส่ไม้มาสักโค้งๆลงแล้วก็ใส่ผ้าเขียวมาคลุมเอาเด้อจ้าพี่น้องใส่ผ้าเขียวคลุมเอาจ้า คลุมแปลงเอาเลยจ้าบ่จำเป็นต้องเป็นเฮ็ดโรงเรือนบักใหญ่ๆจ้าพี่น้องถ้าเฮ็ดโรงเรือนใหญ่ๆคือ อืมมันเฮ็ดใหญ่มันเฮ็ดสูงแล้วมันก็ใช้ต้นใช้ต้นทุนสูงจ้ามันใช้ต้นทุนหลาย สิเฮ็ดแบบนี้เอาจ้าพี่น้องสิเฮ็ดแปลงยกแคร่แล้วก็สิใช้ไอ้ ไม้โค้งไม้โค้งแล้วก็สิใช้ผ้าเขียวคลุมเอาคลุมต่ำๆเอาจ้าพี่น้องสิเฮ็ดแบบนี้จ้าสิเฮ็ดไอ้จัก สี่ห้าหกตัวจ้าไว้ถ้ารองรับหน้าฝนถ้าเฮ็ดผักไว้ถ้ากินหน้าฝน ก็ได้ขายพู้นละจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็บ่มีอิหยังหลายมากมายจ้าพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้า มาเบิ่งแปลงเอามาเบิ่งเอาไอเดียซื่อๆพี่น้องเบิ่งเอาไอเดียเด้อจ้าเด้อเบิ่งเอาไอเดีย แล้วก็มาอัปเดตซุ้มให้เบิ่งจ้าพี่น้อง ซุ้มแบบโค้ง ซุ้มบวบซุ้มถั่ว แล้วแต่เราสิปลูกไปจ้าเฮ็ดแล้วแล้วจั่งซี้ตามสำบายเลยจ้าบัดพี่น้องปลูก ปลูกหยังก็ปลูกไปจ้าได้กินเบิดทุกอย่าง มาแต่เราใส่ใจจ้า สำหรับคลิปนี้ ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ ก่อนสิไปก็กราบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามช่องทำ ทำเกษตรฟาร์มฮักผักสวนครัวแม่ลำไพจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อจ้าเด้อฝากช่อง แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวนำในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ